สวัสดีค่ะ
คนมันอร่อยมากอ่ะ
วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ
ทุกคนมันอร่อยมากอ่ะ
ดูคนกิน
อร่อยไหมนุ่น
อร่อยไหมคะ
อร่อยอ่ะ
น
อร่อยี่ ค่ะ
บรรยากาศทุ่งนานะคะ ท้องทุ่งนา พาจูเนียร์มากิน
ร้านนี้กินตลอด
ก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม ร้านเก่าร้านเดิมคอยนี่หน่อย
โอ
ไอ เกี๊ยวเอาเกี๊ยวมา
้
จูเนียร์บอกว่าอร่อยมาก จูเนียร์เอาเกี๊ยวไหมลูก
อร่อยอ่ะ
เอาเกี๊ยวไหม
เอากับ
เกี๊ยวไปอันนึง เกี๊ยวกรอบมาก เอาคนละสองอัน เอาไปกินคนละสองอัน นี่
พอได้เตรียม
ก็ทิวเอาแล้วถุงหนึ่ง ร้านนี้คือกินแบบไม่ต้องปรุง แซ่บคือเก่า
แล้วคือเกา
แซ่บคือเก่าน้องจูเนียร์
ใช่ใช่คือเกาเหมือนกัน
สนับบรรยากาศก็ดีเนาะเนี่ยเนาะ อืม ได้กินแต่แบบว่า
อร่อยอ่ะ
ถั่วตัดน่ะ อร่อยอ่ะ อืม คือแบบว่า น้ำต้มยำแกะมะนาว มะนาวสดอ่ะ เปรี้ยวหอม อืม เอาแก้วอีกไหมลูก อืม อืม เอาแก้วอีกไหม หืม เอาแก้วอีกไหม
ไม่เอา
ไม่เอา เดี๋ยวนี้เขากินข้าวเองได้แล้ว อืม
อืมไม่ช่วย
แม่รักผม ลมแรง บรรยากาศก็ดี อืม
จากข้างเฟล
อืม อืม
แม่น้อยจ๋า
จ๋าลูก หึ
แม่อันนี้น้ำของหนูใช่ปะ
ใช่ของจูเนียร์
อันนี้ก็น้ำของหนู
อืม
แม่
ขาดไม่ได้ก๋วยเตี๋ยว กองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะจูเนียร์เนาะ
ใช่
ว่าจะไปคาเฟ่ไม่ถึงคาเฟ่สักที ดูดูแก้วนะ หืม เต็มต้น อันนี้สามสิบบาทเองนะถ้วยใหญ่มากพี่น้องว่ะ แกอยู่แถวไหนนะทิว
เส้นใส่น้อย
หึ
เส้นใส่น้อย
บรรยากาศก็ดี
ก็ดีทุกคน
อืม
โอ้ทุกคนเส้นใหญ่มาก
โอ้
เส้นใหญ่มาก
กินให้หมดนะเนี่ย โอ้กินให้หมดเด้อลูกเด้อ
แม่ถ่ายแต่ตัวเองแม่ถ่ายจูเนียร์มั่งเลย
ถ่ายแต่ตัวเองไม่ถ่ายจูเนียร์ <laughs> หืม ครับ